นัททิวนัททิวได้ข่าวว่าอยากได้โทรศัพท์ใหม่เหรอ
ครับ
แล้วถ้าเกิดโทรศัพท์กับตัวจับเวลาล่ะนัททิวจะเลือกอะไร
ตัวจับเวลา
เอาจริงดินัททิวระหว่างโทรศัพท์กับตัวจับเวลานัททิวจะเอาตัวจับเวลาจริงอะ
โทรศัพท์หนูยังไม่ค่อยค้างเลยแม่
โอ้โหยังไม่ค่อยค้างแสดงว่าค้างเยอะอ่ะโอเคตัวจับเวลาก็ตัวจับเวลานี่เลยแม่จัดมาให้แล้วแต่แม่จะเอาไปซ่อนแล้วนัททิวไปหาเองนะ
ได้เลยแม่
นัททิวพร้อมนะหันหลังหลับตาไปค่ะทุกคนทีนี้เราจะเอาตัวจับเวลาไปซ่อนนัททิวเดี๋ยวไปดูกันว่านัททิวจะหาเจอไหมเอาซ่อนไว้ตรงไหนดีในถังนี้แล้วกัน ตรงนี้แหละน่าจะดีเอาทุกคนใส่ไม่ได้ ไม่เป็นไรยังมีอีกถังยัดเข้าไปในถังนี้เลยแล้วกันโอ้โหมีขางคกด้วยหวังว่านัททิวคงจะได้ของแถม ไปค่ะทีนี้เราก็ซ่อนนัททิวเรียบร้อยนัททิวนัททิวแม่ซ่อนเรียบร้อยแล้วนัททิวไปหาเลย
โอ้ยแม่เหม็นมีเลยใบให้หน่อย
หลังบ้าน เฮ้ยนัททิวรู้ได้ไงอะหาได้ไวมากเลย
หนูเห็นมันคว่ำอยู่มันต้องมีแน่ๆ
ไหนๆก็หาเจอแล้วแกะดูเลยบางทีเปิดออกมาอาจจะเป็นคางคกก็ได้นะ ได้มาแล้วตัวจับเวลาของนัททิวนัททิวน่าดูดีใจมากๆเลยล่ะค่ะทุกคนได้แล้วก็แกะเลยจะไปรออะไร ได้สักทีตัวจับเวลาทีนี้ก็ครบแล้วล่ะนะ
ยังไม่ครบเลยแม่
อะไรอีกอะ
รูบิกยักษ์
ฮะยังมีรูบิกยักษ์อีกเหรอเนี่ยได้
เย้
แต่คลิปนี้จะต้องมีคนกดใจถึงหนึ่งหมื่นก่อนนะ